เพลงแรกขอเป็นของคุณใจเองเลยดีกว่า ได้ไหมจ๊ะ ได้ไหมคะ เพราะถ้าเธอบอกว่าไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะเขาตัดมาอย่างนี้นะคะ ของคุณยายเองคือนิวจิ๋วอะเขาจะมีเพลงแบบเพลงช้าๆโหดโหดฟังแล้วแบบว่า ใช่ไหมแต่เขาก็มีเพลงที่แบบว่ากุ๊กกิ๊กหวานหวานใสๆให้เราไปฟังแบบเพื่อผ่อนคลายเช่นกันคุณยายก็เลยเลือกเพลงนี้มาเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงโปรดของตัวเองด้วยนะคะรักที่เป็นของจริง เนี่ย ยุงเยอะอันนี้ยุงจะเยอะนิดนึง
ทำไมคนที่เดินผ่านต้องเป็นเพียงคนที่เคยผ่านหรือเพราะว่าฉัน ไม่ด
ฉันีไม่ดี
ทำไมใจที่ให้ไปทุ่มเทยังไงก็เสียใจไม่ว่าทำยังไงก็เจ็บช้ำทุกที ได้แต่สงสัย ว่าทำไม คำถามในใจมากมายเฝ้าถามว่าเพราะอะไร
แต่คำถามที่ในหัวใจถูกเฉลยทุกคำข้างใน
เมื่อวันที่เธอมายืนอยู่ตรงนี้ หมดคำถามในคาหัวใจตั้งแต่วันนั้น หมดคำถามในเวลาที่ฉันได้รักเธอ เข้าใจแล้วว่าน้ำตาและทุกอย่างที่ต้องเจอแค่เป็นเส้นทางที่พาให้ฉันได้พบเธอ กับรักที่เป็นของจริง
การรอคอยที่แสนยาวนานการเดินทางที่แสนยาวไกล
อาจเจ็บช้ำอาจเดียวดายเพื่อรอวันนี้
ที่มีเธอ แค่เธอเท่านั้น
หมดคำถามในเวลาหัวใจตั้งแต่วันนั้น หมดคำถามในเวลาที่ฉันได้รักเธอ
ฉันได้รักเธอ
เข้าใจแล้วว่าน้ำตาและทุกอย่างที่ต้องเจอแค่เป็นเส้นทางที่พาให้ฉันได้พบเธอ กับรักที่เป็นของจริง
ขอบคุณป๋อมแป๋มด้วยนะคะวันนี้แบบทำได้ดีทีเดียวนะคะโอเคถัดมาดีกว่าถัดมาเจนนี่นะคะเจนนี่เตรียมตัวได้เลยนะเจนนี่เตรียมตัวได้เลยโอเค เจนนี่เนี่ยเขาแบบตอนนี้เขาสวยแล้วอะ ไม่เชื่อเหรอ <laughs> ถามหลายข้อนะทำไมมันจำเพิ่งมามั่นใจตอบกับข้อนี้นะฉะฉานเลยเจนนี่นะเขาจะเป็นแบบเป็นผู้หญิงสาวที่เห็นเป็นคนขบขันนะจริงๆเขาเป็นคนชอบดราม่าเรื่องความรักมากและหลายครั้งเป็นความรักที่แบบไม่ได้เกิดขึ้นจริงด้วยนะคะก็เลยเลือกเพลงนี้มาเป็นเรื่องของคนช่างมโน คนช่างแบบหยิบนิดหยิบหน่อยก็กลายมาเป็นแบบอารมณ์ส่วนตัวได้นะคะเจนนี่เลือกเพลงคนเจ้าน้ำตามานะคะ
ทั้งที่รู้จบไปแล้วรู้ทั้งรู้ว่าไม่รักยังจะอยากพูดจาทักทายเมื่อเจอ รู้ว่าเขาไม่เปลี่ยนใจ รู้ทั้งรู้เขาไม่แคร์ยังอุตส่าห์แอบเผลอคิดเพ้อฝันไป ไม่เคยจำ ไม่เข้าใจเหตุใดยังรักและฝังใจ ที่เขาทำมันโหดร้าย เปลี่ยนตัวเอง ปรับตัวเองก็ยังทำไม่ได้ ก็คำว่ารัก
มันค้างมันคาในใจก็ยังหวั่นไหวในใจอยู่ดี บอกตัวเองทุกวัน
ทุกวัน
ให้หันไปทางอื่น
หันไปทางอื่น
เวลาที่เขานั้นเข้ามา
บอกตัวเองซ้ำๆเลิกทำเป็นคนเจ้าน้ำตา อย่าเสียดายเวลา อย่าให้เขารู้ว่าเรา ไม่เปลี่ยนจากเดิม
มือเสียงสั่น ดีไหมทำได้ดีไหมดี สุดท้ายดีกว่านะคะ แบบคนนี้นี่เขาเคยผ่านการประกวดเวทีเดียวกับนิวจิ๋วมาแล้วนะจ๊ะ พี่ปิงปอง เขาเคยประกวดเดอะสตาร์ แบบเหมือนนิวจิ๋วเลย แต่ไม่ได้เข้า นั่นเองปิงปองเนี่ยจริงๆเขาเป็นคนที่ร้องเพลงดีมากเลยนะแล้วเขาก็เป็นคนพลังเสียงเนี่ยดี เพราะฉะนั้นมันจะยิ่งดีขึ้นไปอีกเมื่อเขาได้มามีนิวและจิ๋วยืนข้างๆแล้วก็ช่วยคอรัสเขานะคะปิงปองเลือกเพลงทำไม
ก็ยังเจ็บมาช้ำตอนที่เขาโทรเข้ามา
ที่เขาโทรเข้ามา
และเธอโกหกเขา ตอนที่ใจก็เริ่มชา เมื่อเธอบอกรักเขา ก็แอบเผลอเช็ดน้ำตา แต่เธอคงไม่รู้ Come on ต้องทนอยู่อย่างนี้ กับตัวตนที่ว่างเปล่า
ตัวตนที่ว่างเปล่า
ไม่เกินไปกว่านี้ อยู่กับเธอตอนที่เหงา อยู่ในและศักดิ์ศรีได้แค่นี้เองหรือเรา ไม่อาจจะเรียกร้องขออะไร เรื่องเดิมๆที่ต้องเจอทุกวัน ต้องทนทำใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ยังทนยังรักเขาอีก เมื่อตัวจริงมาจากก็ต้องหลีก ยังไม่ซึ้งอีกหรือไร เกลียดจริงๆที่ยอมรับได้ทุกอย่างทำไมไม่รักตัวเองบ้างหรือไร Come on ทำไมต้องห้ามใจ
ทำไมไม่ห้ามใจ
ทำไม
อีกนิดแอดลิบไปอีก You can do it อีกโน้ตหนึ่ง
ความพยายามของกะเทยและความช่วยเหลือของนิวจิ๋วมันเพราะขึ้น แต่มันจะเพราะมากเลย ถ้าปล่อยให้นิวจิ๋วเขาร้องของเขาเองนะคะ เหมือนกับซิงเกิลใหม่ซึ่งเราจะได้ฟังกันนะคะเขาเอามาฝากเราที่นี่ด้วยนะคะ เพลงนี้เนี่ยก็ยังคงเอกลักษณ์แล้วก็ยังคงแบบเหมือนกับ character ของนิวจิ๋วที่ทุกคนแบบคิดถึงอ่ะเขาอาจจะเป็นแบบเปลี่ยนไปทางเต้นบ้างเปลี่ยนไปทางใด ๆ บ้าง แต่ว่าใครที่คิดถึงแบบเพลงของนิวจิ๋วในแง่ที่ว่าเนื้อหามันมีความแบบ พุ่งตรงพุ่งแรงฮุกใจ และ เมโลดี้ที่แบบว่ามัน เอื้อนเอ่ยสลับซับซ้อนประกอบกับเสียงคอรัสที่ยังแบบคงเนียบกริบเหมือนเดิมเนี่ยครั้งนี้เขากลับมาให้หายคิดถึงนะคะวันนี้มาฝากกันด้วยกับที่ดีก็ไม่ได้ที่ได้ก็ไม่ดีค่ะ
ฉันก็แค่ต้องการคนที่เข้าใจ แค่คนธรรมดา คนที่รักฉัน ไม่จำเป็นต้องเลิศเลอ แค่เธอไม่มาลวงกัน ได้ไหม คนจริงใจไปอยู่ไหน บอกที คนดีๆยังมีเหลือบ้างไหม ก็ไม่รู้ว่าทำไมเจอแต่ความเสียใจ ก็เพราะรักใครที่ไรสุดท้ายมีแต่พัง ที่ดีก็ไม่ได้ ที่ได้ก็ไม่ดี ไม่เคยจะมีสักคนได้ดังใจ ที่ดีก็ไม่ได้ ที่ได้ก็ไม่ดีไม่เอาไหน อยากจะรักกับคนที่มันใช่ ทำไมไม่เจอสักที หรือฉันเคยไปทำใครให้ช้ำใจ ฟ้ากันเลยให้ชดใช้ให้รับกรรม เสียน้ำตามาเท่าไร เจ็บแล้วไม่เคยจะจำมันสักที โอ้ฮะ คนจริงใจไปอยู่ไหน บอกที คนดีๆยังมีเหลือบ้างไหม ก็ไม่รู้ว่าทำไมเจอแต่ความเสียใจ ก็เพราะรักใครที่ไรสุดท้ายมีแต่พังที่ดีก็ไม่ได้ ที่ได้ก็ไม่ดี ไม่เคยจะมีสักคนได้ดังใจ ที่ดีก็ไม่ได้ ที่ได้ก็ไม่ดีไม่เอาไหน อยากจะรักกับคนที่มันใช่ ทำไมไม่เจอสักที โอ้ ที่ดีก็ไม่ได้ ที่ได้ก็ไม่ดี ไม่เคยจะมีสักคนได้ดังใจ ที่ดีก็ไม่ได้ ที่ได้ก็ไม่ดีไม่เอาไหน อยากจะรักกับคนที่มันใช่ ใจต้องการแค่นี้ No, no, no. Oh, no. Ooh, yeah. Ooh, ooh, oh, oh.